ขอบคุณอืม
ขอบคุณนะ ที่รัก
อ่านี่นี่อันเมื่อกี้ผู้หญิงอันนี้ผู้ชาย
แฟนมองอยู่อะ
อ้าวอุ้ยไม่เกี่ยว
อ้าว
อ้าว
นะ ไม่เกี่ยว
เรียบร้อยกูไม่รู้เด้อกูไม่รู้เด้อ
ไม่เกี่ยวนะ
เคลียร์เลย
เอาเอา
มองกูทำไม
ไอ้ต้นมึงไปตรงมันนี่
มองกูทำไมอ่ะ
แล้วตัวจิ
กระติกหนูขอโทษ เอียต้น
อ้าว มึงด่ากูทำไมอ่ะ
ไม่พูด
ไม่เป็นไรเขารู้เขารู้หันหน้า
หันหน้า เออ
เอามาเดี๋ยวพี่เติ้ลถือให้
เดือก
เฮ้ยอารมณ์ไม่ดีแล้วมึง
อารมณ์ไม่ดีแล้วจบเลย
มึงนี่ไง
รักมาก นู่นนู่นรางวัล
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น
นู่นนู่นนู่นไปไปไปเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาดูนะพี่กติกดูนะดูนะดูนะ
ไม่ยังบอก
มึงมองเขาว่า เมื่อกี้เนี่ยมองเขาแล้วนู่นมึงดูนู่นมองเขาว่า มึงมองเขาทำไมอ่ะเมื่อกี้นะมึงรับตังค์เนี้ยมองเขาว่า
โอ้ยแขนแขนแม่งแขนแม่งแขน
มองไปเนี่ยเรา
แค่มึงละ
โอ้ยโอ้ย พี่หนูจับไว้ให้ดีนะเดี๋ยววิ่งมาต่อยพี่เติ้ล
กูเจ้าชื้อมันมึงหรอก
โอ้
เออ
โห
จบ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็บอกว่ามองผู้หญิงเขาทำไมเมื่อกี้มึงมองผู้หญิงเขาอะ สาวมองสาวอะรับตังค์จากสาวมึงยิ้มอะ
แค่มอง
แง่ก็แค่มอง
แล้วเป็นอะไรกัน
เป็นพี่น้องกันไง
อ๋อเป็นพี่น้อง
เออ
อ่ะแล้ว มึงกับพี่กติกอะเป็นอะไรกัน
เป็นแฟนกันด้วย
โอ้ย
มึงเป็นแฟนเขาแหมมึงตัวเท่านี้มึงทำเป็นเหรอ ทำเป็นเหรอทำเป็นหรือเปล่า ทำยังไง
กระเด้า
เออ
เอ้ย
อะไรเนี่ย ไอชิบหายเป็นเด็กเป็นเล็กมึงนี่ หัดตั้งแต่เด็ก